โซดาไฟ
แว่นมา
ใช่ไหมไม่ใช่นะ
Potassium hydroxide.
โพแทสเซียมไฮดรอกไซ
Potassium hydroxide.
ด์
โพแทสเซียมไฮดรอกไซด์
อันนี้เรา
And I need canola oil.
ว่าจะทำสบู่แล้วก็
และก็
ใกล้ละ
คาโนล่า
น้ำมันคาโนล่านะครับ
ทำให้หมดนี้แล้ว
อันนี้รู้สึกจะ600
I need 360 3.6 liter.
3
3.6
No, I need to buy
อ๋อ
640 gram, and this one 640 make 20 liter of soap.
This one is the best oil, yeah.
คาโนล่า
Is it?
Yeah, compared to the palm oil, this one is the best quality one.
Best.
คาโนล่า
Yeah, because it's
It can dissolve the cholesterol.
อันนี้ดีกว่าน้ำมันปาล์มใช่ไหมผู้กอง
ดีกว่าเพราะว่ามันไม่มีคอเลสเตอรอล
Better. Yeah.
มันช่วยขจัดคอเลสเตอรอลด้วย
But this one you use for skin like that.
ถ้าใช้น้ำมันคาโนล่านะครับ ก็ดีต่อสุขภาพผิวด้วย
The best is olive oil.
Olive oil.
But olive oil very expensive.
ถ้าดีที่สุดนะครับ ถ้าใครมีตังก็ใช้น้ำมันมะกอก
This one I don't know how much, but this one about
แต่มัน ก็แพงแพง
160 baht, 1 kilo. Okay?
โอเค
So this you have to use this bucket
เราควรใช้ถังแบบนี้นะครับถังแบบนี้ถังพลาสติก
because very hot.
เพราะมันจะ
Hot.
เราผสมแล้วมันจะมีอุณหภูมิสูงมาก
Don't buy, use other bucket. You will, okay, buy this kind of bucket. The paint bucket. This one is the paint one.
Paint bucket.
อันเนี้ยมันจะแข็งมากแล้วมันทนความร้อนนะครับอันเนี้ย
Okay. So first,
No, this is the paint bucket ก็คือ
paint bucket.
Paint
ถัง
ถังสีถังสี
ถังที่
ถังผสมสี
So you buy, you paint the house already.
แต่ว่าเนื่องจากไอ้ถังผสมสีบ้านเราเนี่ยนะมันมีถังหลายเกรดก็ต้องเอาถังที่เป็นแบบที่มันมีความบริสุทธิ์
คืออย่างนี้ครับเดี๋ยวเวลาผสมเนี่ยเดี๋ยวพี่น้องมาจับถังดูนะครับ มันจะร้อนมาก ร้อนมากกว่า
So first 500.
น้ำอ่อนนะครับ 500 ซีซี
Put this inside here first.
ครับ น้ำอ่อน 500 ซีซีใส่น้ำอ่อนลงไปก่อนครับ น้ำอ่อนกี่ซีซีนะครับ
Only
500
ครึ่งลิตร
Yeah. Then only you put the chemical.
ก่อนที่คุณจะใส่
Don't put the chemical and put the water.
โอ้ระเบิด
อย่าใส่โพแทสเซียมลงไปก่อนและใส่น้ำตามนะครับ มันจะระเบิด
ใส่น้ำก่อนแล้วค่อยใส่โพแทสเซียมเข้าไป
Correct. Put water first, then potassium.
โอเค ใส่น้ำแล้วก็ใส่โพแทสเซียมนะครับพี่น้องครับ
พ่อหารอยู่ใกล้ๆระวังเด้อ
เห็นนะวิธีการนะครับลำดับขั้นตอน
น้ำครึ่งลิตร
ผมผ่านมาแล้วเมื่อคืน
ลำดับขั้นตอนการทำสบู่นะครับ
ไม่กลัวแล้วอาจารย์
ต้องทำตามแบบนี้เป๊ะๆนะครับ เราจะลัดไม่ได้เลย เพราะมันเป็นอันตราย
กลายเป็นระเบิด
คนไทยชอบทำทางลัด
This one is alkali, so got some smell. You have been no smell. Yeah. If you want the 白沙湾, no problem.
มันเป็นด่างมันเป็น
白沙湾smell.
ก็คือ เวลาผสมน้ำแล้วเนี่ยนะฮะ
Short way
อย่าไปดมมัน
Yeah.
นะฮะ
600.
แล้วต้องตามสูตรด้วยนะครับพี่น้อง กี่ลิตรกี่ขีด
How much?
15 กรัมครับ
640.
5 กรัม
No, 640.
640 กรัม
600
ครึ่งกิโล
640 กรัม
640 กรัมโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์กี่กรัมนะครับ
640 กรัม
640 กรัม
Can give me a bowl, a big bowl.
เอาชาม
เอาชามมาชามมาหน่อยครับ
ขอชามขอชามครับใครอยู่ใกล้
Dry one, no water.
ชามที่ไม่มีน้ำ
ที่แห้งๆนะครับ เอาที่แห้งๆนะครับ ไม่มีน้ำเกาะมานะครับ
Bowl, no water.
ที่ไม่มีหยดน้ำเกาะนะครับ เอาแห้งๆครับ
ชามแห้งชามแห้งชามแห้ง
แห้งจริง ๆ ครับ มันระเบิดนะครับ
เอาชามแห้งหรือเอาแห้งชาม
แห้งชามแห้งชาม
มายังอ่ะ
อยากรู้ว่าระเบิดจริงหรือเปล่าช่วยผสมให้หน่อย
ถ้ามีอาจารย์ถ้ามีภรรยามาด้วยผมจะให้ภรรยาผมอยู่ใกล้ๆนะครับ จะได้มีข้อมูล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาอาจารย์อ้อยมาเดี๋ยวส่งเดี๋ยวมาเรื่อยๆส่งให้
เดี๋ยวเจอกันที่ขอนแก่นเดี๋ยวเจอกันที่ขอนแก่น
ก็อยากไปใกล้ๆเหมือนกันผมแกก็เบื่ออาจารย์เชษฐ์เหมือนกัน อาจารย์อ้อยก็เบื่ออาจารย์เชษฐ์เหมือนกัน
รู้แล้ว
No smell, huh?
อย่าหายใจนะครับ อย่าหายใจเข้านะ หายใจออกได้ครับ แต่อย่าหายใจเข้า
ได้อาจารย์พี่หานหามาหน่อย
ผมไม่กลัวครับเมื่อคืนนี้ผมผ่านแล้ว
Go to heaven, hurry up.
No, not yet.
Not yet.
Not yet.
640 กรัมเหรอ
640.
อันนี้ไม่ใช่โซดาไฟนะครับแต่เป็นอีกสารชนิดหนึ่งฉะนั้นใช้โซดาไฟไม่ได้นะครับมันคนละตัวกับโซดาไฟ
No smell. No smell.
อันนี้เรียกว่า
อันนี้ดีกว่า
โพแทสเซียม
อันนี้ดีกว่า
ไฮดรอกไซด์
640.
ใส่ไปเลยครับ
No bomb lah.
ฝาปิดฝาปิดฝาปิดอยู่ไหน
ฝาอยู่ตรงนี้ครับอาจารย์บุญมี
เอาฝาปิด
โอเคโอเคซื้อถังสีที่มีฝาปิดนะครับ
แล้วเขย่า
Smell, right?
Smell.
อาจารย์
Tell him to ride the wheel, his car, his motorbike.
อ๋อตั้งให้อาจารย์เขียนไอ้
พินัยกรรม
เนี่ยผมบอกแล้ว ถ้าภรรยาผมมาอยู่ด้วย ผมจะให้เขาอยู่ใกล้ๆเพื่อจะได้ถ่ายรูปใกล้ๆ
เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปไปส่งไปให้อาจารย์อ้อย
So you just swirl.
เขย่านิดหน่อยอย่าเขย่าแรงนะครับเขย่าแรงระเบิดนะ
เขย่า
Okay. Cover like that. You touch here hot.
อ๋อร้อนมากนะครับอย่าไปแตะข้างในเด้อ
ว้า
อุ่นๆอุ้ยร้อนเลยแหละ ร้อนเลย
เอาไปให้สัมผัสกันทุกคนเลยอยากสัมผัส
รู้
พี่หานมาห่างๆหน่อย
ห่างๆหน่อย
ขอไม้คนหน่อยครับ ร้อนร้อนมากกว่า 100 องศาครับ
3.6 liter of oil.
แต่เนี่ยฮะ
เนี่ยถ้าใครเป็นลมนะดมเนี่ยหายเลย
3.6
3.6 ลิตร น้ำมันคาโนล่า คาโนล่าแต่ถ้าจะให้ดีก็มี olive oil แต่ olive oil จะ
ขีดหนึ่ง
3.6 ลิตร
สาม
3 ลิตร
3 ลิตร
2 ลิตร 2 liter here. Open.
ฮะ
This is 3.6, but this is only 2 liter now.
อันนี้ก็แค่2ลิตรนะครับ
Close.
ยังไม่
1.6
1.6
แล้วจะได้สบู่กี่ก้อนครับสามก้อน
ใช้ได้3 ปีแล้ว10 ปีแล้ว
ก้อนใหญ่ๆได้อยู่
สบู่
เวลาจะถูกกิ้งเลยไม่ต้องยก
อุตส่าห์ฟัง
I need the
ตั้งนานเสร็จแล้วได้สบู่สามก้อน
อ๋อเครื่องผสม
เครื่องคน
The thing.
เครื่อง
เครื่องปั่นอยู่ตรงนั้นเปล่าอ่ะ ข้างหลังนั่นเปล่า
ไหนอะเครื่องปั่น
กองฟิลิปอ่ะ กองฟิลิป
ไม่มีเครื่องปั่นนะครับใช้ไอ้สว่านนะครับ
โอ้อยู่นี่อยู่นี่แหละครับ
เอาเหล็กเสียบเข้าไปที่ปลายสว่านมันคนได้ดีครับขึ้นอยู่กับมือเรา
สว่านไร้สายนะ ต้องเอาสว่านไร้สายนะ
แล้วอย่าใช้ไฟฟ้านะ เดี๋ยว
นี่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 
อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
Lazada. Where's the
How much, how much does
ปลั๊ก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 
I don't know.
ปลั๊กต่อ
อ๋อ
เปรียบที่อาจารย์หารเลยอาจารย์หารมีไฟเยอะ
Electric plug
มีไหมครับถ้าไม่มีผมจะเสียบแถวนี้ครับ
Okay.
ยังไม่ได้ทำพินัยกรรมนะ
Now you look like that.
ครับ เอา
Okay, just like that. Oil. Okay.
เป็นน้ำมันไปแล้ว
แต่มันร้อนมาก
เป็นน้ำมัน
อาจารย์มันไม่ทำปฏิกิริยากับไอ้ตัวนั้นเหรอ ตัวโลหะนั่นเหรอคะ
Hot, right? Hot. Okay, now put like that.
เดี๋ยวยกขึ้นมาเหลือแต่แกน
กดกดกดต่อสวิตช์โอเค
โอ้ครับ
ก็คือไปปั่นให้มันเข้าให้เนื้อ
Become like a mayonnaise.
มายองเนส
ปั่นให้ฟูฮะ
เหมือนมายองเนส
ให้เนื้อมันกลายเป็นเนื้อครีมฮะเป็นเนื้อครีมที่มีความข้นมาก
เราใช้ไม้คนได้ไหม
เดี๋ยวผู้ปกครองจัดการให้ฮะ
ใช้ไม้คนนานนานครับนานอยู่
Mayonnaise looking. Like something, the mayonnaise like white, yellow like that. Okay, you do.